ดูกิจกรรมที่ดีแต่เมื่อสักครู่นี้ผมได้พูดถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบนี้นะครับโดยตรงเลยทีเดียวเวียตเจ็ทไทยแลนด์ครับได้มีการจัดกิจกรรม Fly Green Forest Mangrove นะครับนั่นก็คือบินนะครับป่าสีเขียว ป่าโกงกางนะครับครั้งที่ 4 สานต่อภารกิจอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และความยั่งยืนในพื้นที่ชายฝั่งทะเลสาบสงขลาอำเภอสิงหนครต้องปรบมือให้เลยนะครับวันนี้เองครับวันศุกร์วันแห่งความสุขที่ 28 มีนาคม 2568 เวียตเจ็ทไทยแลนด์นะครับได้จัดกิจกรรม Fly Green Forest Mangrove ครั้งที่ 4 ณ โครงการพัฒนาและฟื้นฟูป่าชายเลน บ้านหัวเขาอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และความยั่งยืนในพื้นที่ชายฝั่งทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและมีบทบาทสำคัญในการดูดซับคาร์บอน และป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง โดยมีนายวิทยาจันเสนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดกิจกรรม และมีผู้เข้าร่วมจากหลากหลายภาคส่วน ทั้งเจ้าหน้าที่จากเวียตเจ็ทไทยแลนด์นายอำเภอสิงหนคร ส่วนราชการ ผู้โดยสาร สมาชิก พนักงานของสายการบิน รวมถึงเยาวชน และนักเรียนจากทั้งในและต่างจังหวัด สำหรับกิจกรรม Fly Green Forest Mangrove ในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจของเวียตเจ็ทไทยแลนด์ในการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ซึ่งดำเนินการภายใต้โครงการ Fly Green Forest Mangrove โดยใช้กองทุน Fly Green Fund ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแนวทาง Green Flight ของสายการบินเวียตเจ็ตเพื่อสร้างผลกระทบที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม และส่งผลดีต่อโลกนะครับให้ดีขึ้นสำหรับคนรุ่นต่อไป ในปีนี้เวียตเจ็ทไทยแลนด์ตั้งเป้าหมายในการปลูกต้นไม้จำนวน 500,000 ต้น ภายในระยะเวลา 5 ปี เพื่อฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลนในประเทศไทย และในครั้งนี้มีการปลูกป่าชายเลนในพื้นที่เขตอนุรักษ์ของโครงการพัฒนาและฟื้นฟูป่าชายเลนบ้านหัวเขา ซึ่งเป็นการสานต่อความสำเร็จจากกิจกรรมในปีที่ผ่านมา โดยได้มีการเชิญชวนผู้โดยสาร สมาชิก นักเรียน นักศึกษา รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และพนักงานของสายการบิน มาร่วมปลูกป่าชายเลน เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งทะเล และสร้างความตระหนักรู้ให้กับชุมชน ถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ในช่วงท้ายของกิจกรรม ผู้เข้าร่วมได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่ทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับแหล่งน้ำธรรมชาติ และช่วยเสริมสร้างความยั่งยืนของระบบนิเวศทางทะเล นอกจากนี้ยังมีการนั่งเรือไปปลูกป่าชายเลน ในพื้นที่ชายฝั่งทะเล เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว และเสริมความสมดุลให้กับระบบนิเวศชายฝั่งทะเล และชุมชนโดยรอบ ซึ่งกิจกรรมนี้ยังส่งเสริมการท่องเที่ยวทางธรรมชาติในพื้นที่ดังกล่าว ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สำหรับรายได้ส่วนหนึ่งจากกิจกรรมนี้จะถูกบริจาคให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อสนับสนุนโครงการพัฒนาอย่างยั่งยืน และช่วยเหลือสังคม ปัจจุบันเวียตเจ็ทไทยแลนด์ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาเส้นทางบิน ทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ โดยได้ให้บริการเส้นทางบินภายในประเทศถึง 11 เส้นทาง รวมถึงเส้นทางระหว่างประเทศ ไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เช่น เวียดนาม จีน ญี่ปุ่น กัมพูชา ไทเป มุมไบ และอื่นๆ ซึ่งการขยายเส้นทางบินระหว่างประเทศนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมต่อประเทศไทยกับตลาดต่างประเทศ เพื่อเสริมสร้างทั้งการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจนะครับ เอาละครับ อันนี้เขาก็เรียกว่าช่วยเพิ่มความเป็นสีเขียวนะครับให้กับทะเลสาบสงขลานะครับ ก็ควรที่จะมีนักวิชาการนะครับมามีส่วนร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังต้องมีการเอาใจใส่ดูแล ตรวจสอบคุณภาพนะครับนะตรวจสอบความเป็นไปของป่าต่างๆ ให้เรียบร้อยด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของสิ่งมีชีวิตต่างๆ หรือว่าส่งผลกระทบนะฮะต่อการประมงอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับในส่วนอื่นๆนะครับที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับที่มีสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นที่ พึงใจ นั่นหมายความว่ามีความสกปรกเยอะๆเนี่ยนะครับก็ควรที่จะได้มีการพัฒนาให้สะอาดเอี่ยมนะครับนะน้ำสะอาดคนก็จิตใจสะอาด แล้วก็มีสัตว์น้ำที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยนะครับต่อสิ่งแวดล้อมทะเลสาบสงขลากว้างขวางใหญ่โตมากๆทีเดียวนะครับในส่วนที่รับผิดชอบบริเวณของสงขลานี้ก็ควรที่จะดูแลเอาใจใส่อย่างดีที่สุดดีไหมครับท่านผู้ชมโอ้โหนะครับ